มาแล้ว มาแล้วครับผม นี่ต้องอย่างนี้นะ ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อย นี่ระเบิดความของแท้นี่พอดีเปลวไฟย่อมา โอ้โหสวยงามครับ เดี๋ยวมาพบอีกตัวหนึ่ง มาแล้วครับเขียวมรกตออกมาแล้วนี่หัวนี้นี่รุ่นใหม่ล่าสุดเลยขอเสียงปรบมือเลยจ้าโอ้โห โอ้โหสนุกนะ สวยงามครับนี่ตัวใหม่นะฮะตัวนี้ฮะ เขียวมรกตนะที่หลวงพี่เอิญเขาจัดแจงมาให้เลยตั้งฉายามาให้ด้วย นี่ฮะโอ้โหสุดยอดมาแล้วอีกตัวหนึ่งเจ้ามหาเฮงไม่ยอมเมื่อวานแหมสนุกมากนี่เจ้ามังกรมหาเฮงลอยฟ้านี่ต้องเลียหน้าท่าก่อนเฮ้ยโอ้โหนี่ สุดยอดครับขอเสียงปรบมือให้ตัวนี้ฮะนี่ สามตัวเลยวันนี้พบกับมังกร ยิ่งใหญ่อลังการนะ บ้านเราต้องอย่างนี้ครับ โอ้โห ไม่มีที่ไหนแล้วนี่ ต้องอย่างนี้เลยวัดเรา สุดยอดครับ สุดยอดเลยฮะ เดี๋ยวดูฮะ เอาละครับต้องคารวะหน่อย โอ้โหสวยงาม เออโมตีกองเหรอ อ่าเดี๋ยวเรามาดู วันนี้มีเล่นโอ่งด้วยนะครับผมเป็นขึ้นพันเสาสองต้นมังกรปะทะนาจา อ่าเดี๋ยวมังกรตัวเล็ก อีกตัวหนึ่ง อ่า ไปแล้วฮะตัวเหลืองขึ้นแล้วเขียวมรกตตามมาด้วยเปลวไฟตามมาด้วย เจ้าหมายเขาเสียงปรบมือเลยครับโอ้ ใครตบมือให้รวยเฮ้ยเฮ้ยรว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 ย นี่ฮะเป็นภาพที่สวยมาก สุดยอดอลังการนะครับผมแหมสมคำล่ำลือนะ โอ้โห หาดูยากครับผมอย่างนี้นะ แต่มีแผนแต่เจ้าบ่าวก็ไม่ยอมต้องมีแผนเลยฮะ อ่าเดี๋ยวอ่า เอามังกรเข้าไปเก็บตัวนึงก่อนนะสถานที่มันแคบมากครับผม เอาละ ตอนนี้เล่นโชว์ละคนละฝั่งเลยห้ามมั่วเลยนะคนละฝั่งแล้วนะ โชว์ฝีมือกันแล้ว เอามาดูลูกเล่นมังกรกันบ้างดีกว่าเออ อยากเห็นใครอยากเห็นก็จะต้องมือหน่อยแม่มังกรคู่นี้หาดูยาก เล่นมันก็เรียกคู่มหามงคลนะครับผม เอาละ เดี๋ยวมาดูมังกรสะบัดน้ำกันดีกว่านะ สวยงามครับ โอ้โหนี่ ต้องเฮอย่างนี้ มาแล้วลอดหาง โอ้โห สุดยอด สวยงามครับ เดี๋ยวฮะเล่นพร้อมๆกันมันจะสวยงามเล่นพร้อมๆกันมันจะสวยงามครับ ไปแล้วอีกตัวหนึ่งเวฟแล้วนี่สวยงามครับขอเสียงปรบมือหน่อยจ้าโอ้โห โอ้โหตัวตัวฝั่งเขียวมรกตนี่ก็หุ่นใหญ่นะฮะตัวตัวไฟเรานี่มันเหงยหงอยยังไงไม่รู้แล้วเออ มันเหงยหงอยยังไงไม่รู้แล้วมองซ้ายมองขวาแล้วเอา เอาแล้วต้องมีบ้างอ่ะพี่ต๋องโชว์หน่อยพี่ต๋อง เอาให้ใจเย็น โอ้ยตัดคะแนนแล้วอีตัดคะแนนแล้ว เออเออเออเฮงเฮงโอ้โหสุดยอดครับอลังการงานสร้าง เออเออเออรวยรวย เฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปขอปรบมือขอให้รวยรวยเฮงๆทุกคนนะครับผม ต้องขอขอบคุณทางทีมงาน พี่ต๋องนะครับเตาปูน ขอเชิญพี่ต๋องมาถ่ายรูปเลยครับผมมาเลยครับลุกเลยพี่